我们回来了คุณผู้ชมฮะและนี่คือรายการไอ้หยาหน้าเมาครับผมอย่าลืมนะฮะพบกันแบบนี้ได้ครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์กับผมเจษฎามณีรัตน์นะฮะและแน่นอนครับรายการของเราฮะจะหยิบทุกคลิปครับที่มันอยู่ในกระแสสังคมตอนนี้ ไม่ว่าคุณนั้นจะเคยดูหรือไม่เคยดูก็ตามครับ และแน่นอนนะฮะว่าช่วงนี้ครับเรายังคงมีคลิปต่างๆ มาให้ฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราลด feel มาหน่อยฮะมันเป็นเรื่องของสังคมฮะมันเป็นสังคมที่ผมรับประกันว่าใครๆเห็นเนี่ยนะฮะก็ต้องมาโพสต์ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่เหมาะสม เราจะไปดูครับที่เมืองจีนนะฮะเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนมณฑลไหนเขตไหนนะฮะแต่ภาพนี่นะฮะมันเกิดขึ้นตรงที่ว่ามันมีกลุ่มคนอยู่หนึ่งกลุ่มเนี่ยนะฮะมีทั้งคนโตเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีเด็กวัย3 ขวบอยู่หนึ่งคนครับ แต่มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรฮะมันแปลกตรงที่ว่าไอเด็กวัย3 ขวบคนเนี่ยนะฮะในมือนี่นะฮะเขามีเจ้าบุหรี่อยู่ด้วย และไม่ใช่ธรรมดาฮะ ในภาพเนี่ยสังเกตได้ว่าจะมีการสูบเข้าสูบออกสูบเข้าสูบออก ไม่ใช่สูบยางล้อรถนะฮะสูบบุหรี่คุณผู้ชมฮะสูบแบบนี้แล้วคุณก็เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมไอ้ผู้ใหญ่ที่มานั่งรอบๆข้างเนี่ยมันถึงไม่มีใครห้ามปรามกันเลย ลองไปชมคลิปนี้ดูครับว่าความเป็นมาเป็นไปเนี่ยนะฮะไอเด็กมานั่งสูบบุหรี่แบบเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างชมดูก่อนครับ
哎，你瞧，这就帮一点点抽烟，知道吗？臭贼，我跟你说。没看过，没说咱。
抽烟呢？烟烧住了，烧住了，烧住了，不抽吗？快抽啊！哎，快抽啊！哎呦，你们
我回来，你赶紧回去吃饭。
抽啊！抽！一，啊！
哎哎哎，甜不甜？不甜，那啥味？
香
香不香？
香香，
香，香，再来两口，
再给他抽两口，再看看。
再抽两口，
再抽两口嘛。
啊，再抽两口。
啊，再抽两口。
啊，老练了。
抽。抽的别抽了。
哎呀呀，我怎么
哦。
这个干嘛在？
我在这吹，
你快点，你哄你搁那个玩意儿。你刚才我说的那个，哦哦哦哦，啊，这个叫啊啥意？
抽嘛，抽嘛。
抽俺这要记住发一个。
嗯。
啊，抽再发一个啊。
喂，喂，哎呦，演了演了，
และนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือภาพนะฮะที่เราเห็นว่าเด็กคนนี้แหละครับอายุเพียงแค่น่าจะประมาณสัก3 ขวบนะฮะแต่เขาสามารถได้สูบบุหรี่ได้ครับแต่คุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่าในนั้นที่มีผู้ใหญ่เนี่ยไม่มีใครห้ามเด็กสักคนเดียวครับแถมกลับกลายเป็นฮะผู้ใหญ่บางคนถึงขั้นหัวเราะแล้วก็นำกล้องวิดีโอเนี่ยออกมาถ่ายแชะแชะแชะให้เหมือนเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่เขาบอกนะฮะว่าไม่แน่นะฮะว่าผู้ปกครองของเด็กคนนี้ฮะอาจจะสร้างความสนใจให้กับเด็กครับไอ้เด็กก็สูบบุหรี่นะฮะแล้วก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาเขามองครับสุดท้ายฮะเจอคนนะฮะมากระหน่ำด่าปับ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 โอ้โหแบบนี้มันไม่แบบเหมาะสมนะฮะมาให้เด็ก3 ขวบอย่างนี้ได้ยังไงทำไมพ่อแม่ไม่สูบซะเองแม่มันเปลืองอย่างนี้ไม่เปลืองแม่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับสังคมผู้ชมฮะเอาละฮะเราจะมารู้จักกับคำศัพท์นะครับที่มันเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างครับอย่างที่บอกไปครับว่าเด็กนี่นะฮะตัวน้อยๆนะฮะน้อยๆ3 ขวบเนี่ยนะฮะเขาก็สูบบุหรี่ครับคำว่าเด็กน้อยเนี่ยเขาเรียกว่ายินเอ๋อยินเอ๋อนั่นเองครับ ยิงเอ๋อ ไม่ต้องเสียงผมว่ายิ่งเอ๋อธรรมดาฮะ ยิ่งเอ๋อครับผมนี่นะฮะที่แปลว่าเด็กน้อยเด็กน้อยตัวเล็กๆเด็กน้อย นี่นะฮะ และเด็กน้อยเขาทำอะไรเหรอฮะเขากำลังสูบบุหรี่อยู่คุณผู้ชมครับคำว่าบุหรี่นะฮะก็คือสูบบุหรี่คือว่าซีเย็นซีเย็นหรือโชเย็นโชเย็นได้เหมือนกันซีเย็น ซีเย็นนะฮะเสียงหนึ่งหมดนะครับจะเป็นการสูบบุหรี่ สูบบุหรี่นี่มีปาก กลางคาบ มันไม่เหมือนปากเลยฮะ นี่ แล้วนี่เป็นควันขึ้นมา นี่คือการสูบบุหรี่ ต้องมีมะเร็งเนี่ยมะเร็งฝั่งนี้นี่นะฮะคือการซีเย็นหรือโชเย็นนั่นเองคุณผู้ชมครับและอย่างที่บอกไปครับว่าไอ้ผู้ใหญ่ที่มันนั่งอยู่ตรงนั้นฮะไม่มีการแบบว่าไปห้ามปรามแต่กลับมาหัวเราะแล้วก็มีการถ่ายรูปกันด้วยครับหัวเราะนี่นะฮะภาษาจีนเรียกว่าเสี่ยว เสี่ยวนะฮะเสี่ยวถ้าเกิดตาเสี่ยวก็คือว่าหัวเราะฮ่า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 ตอนนี้ตาเสี่ยวแล้วเสี่ยวก็แปลว่าหัวเราะนะครับเสี่ยว เสี่ยวหัวเราะ นี่แหละคุณผู้ชมครับใครก็ตามนะฮะที่มีลูกหลานแบบนี้นะฮะต้องระมัดระวังครับสังเกตเขาดูนะฮะเวลาจะสูบบุหรี่นี่นะฮะอย่าให้เขาสูบบุหรี่แบบนี้ครับจะสูบบุหรี่ต้องใส่ถุงนะฮะ เวลาขี้บุหรี่มันตกมันจะได้ไม่เปิดพื้นนะฮะ <laughs> บอกเด็กแบบนี้ <laughs> จะบ้าเหรอห้ามสูบเลยจริงๆมันไม่ดี คุณผู้ชม ไม่มีอะไรมาก อยากจะบอกแค่ว่า มันมากกว่า9 คุณผู้ชมนี่ผมจะบอกแบบนี้ครับว่ามันมีคลิปหนึ่งฮะว่าง่ายมันตั้งหัวข้อมาเรียนแบบถ้าใครจำกันได้นะฮะจะเป็นผู้ชายผู้หญิงสองคนนั่งซ้อนกันในรถแล้วก็บอกไม่มีอะไรมากรักผัวมากแบบนี้นะหลังจากนั้นครับโซเชียลแคมมันกระหน่ำโอ้โหคนรู้เราทำแบบนี้ฮะล่าสุดครับไม่มีอะไรมากมากกว่า9ครับโอ้โหไอ้9นี่จะบอกว่าไม่ใช่9อะไรนะฮะมันเป็นการซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ครับแมงกะไซคันเดียวนะฮะซ้อนมากกว่า9 12 คนไปนู่นฮะและไปดูครับว่ามันซ้อนกันยังไง12 คนมากกว่า9ลองชมดู
ครับโซเชียลแคม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะ มาลองอีหนูแดงใหม่วันนั้น9คนวันนี้ภาค2ไม่รู้กี่คนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดูไม่ได้ซ้อมเลย นะ
ครับผมตีคนขับครับ
สวัสดีครับผมพอคนที่2
สวัสดีครับแป๊ะครับคนที่3ครับ สวัสดีครับแก้วคนที่4ครับ สวัสดีครับปาล์มคนที่5ครับ สวัสดีครับเอ็มคนที่6ครับ
สวัสดีครับผมหน่อย
โอ้ย มาขึ้นมา กี่คนแล้วกี่คนแล้ว
7ครับ7คนครับ เท่าไหร่7คนครับ
8ขึ้นมา8ครับ หมีหีครับ
สวัสดีครับผมบอลครับ9ครับ
เอาไม่ต้องสงสัยนะครับว่าน้องคนนี้เขาฟันหล่อเพราะอะไร นะ พอดีขับหลายรอบไปหน่อย พอขับหลายรอบกระจังหน้าน้องก็ไม่ค่อยอยู่ครบไหนยิ้มให้พี่เขาดูดิ
เอา เนี่ยร้อยแล้วลงจับแล้ว ครับดีครับเกียร์
ทึดทัดทึดทัด มาแล้วอีหนูแดงยังใช้ได้
สวัสดีครับผมแปดปลายปืนครับแปดครับ
ไฟแปดพ่อมึงนะแปดพ่อ10เอาไม้บอก10
สวัสดีครับผมแปดปลายปืนครับคนที่10ครับ
ท่าทางไอ้ป้าจะรั่วครับเนี่ย
สวย ระวังหงาย อ้าวสวัสดีครับผมไม้คนที่11ครับ
สิบเบ็ดเข้าไปแล้วสถิติใหม่ของเรา10 เบ็ด ยังไง
ครับคนที่12ครับ
12ขึ้นไปอีกแล้วครับ12ขึ้นสูง ได้12ไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขี่ได้หรือเปล่า วัดความสูงครับ
สวัสดีครับครับคนที่13ครับ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรทำครับ ดูเฉยๆครับ
ไปครับไปครับ ไปได้ปะกิโลหนึ่งก็ยังไหวครับ โอ้ย
ถนนแม่งลื่นถนนแม่งลื่น
ดูว่าแท็ก ดูว่าแท็กผมลื่นนะครับกลัวที่ไหนหมวกกันน็อกไม่ต้องใส่ safety ไม่ต้องมีครับ แถแล้วแถแล้วแถแล้วเอายังไง หมดเลย พาพุ่งเลย
ไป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 
โอ้โหคุณผู้ชมฮะและนั่นแหละครับคือบรรยากาศของแมงกะไซคันเดียวนะฮะเล่นซ้อนทั้ง12 คนนะฮะเขาเรียกว่าคนนั่งก็ขับอยู่ด้านหน้านะก็ซ้อนด้านหลังแล้วก็มีการขี่คอแบบนี้ด้วยสุดยอดมากแม่คนไทยของเราอะไรมันก็เก่งอะไรมันก็ทำได้ฮะแต่ทราบไหมฮะมึงไปได้นิดเดียวมึงล้ม <laughs> หามันต้องล้มเนี่ยคุณผู้ชมฮะเอาละครับเราจะมารู้จักกับคำศัพท์ครับที่มันเกิดขึ้นในคลิปนี้กันบ้างนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปครับว่าบ้านเราจะมี2ประเภทฮะเด็กแว้นกับสกอยเด็กแว้นนี่เป็นบอกผู้ชายนะขับแล้วแว้นหน่อยนะสกอยนี่สังเกตง่ายๆข้องง่ามขานี่มันต้องมีแบบรอยไหม้ท่อ <laughs> เห็นแบบนั้นรู้เลยว่าสกอยแน่นอนและที่สำคัญคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะบอกว่าคำว่าเด็กแว้นนี่นะฮะภาษาจีนเขาเรียกว่าหมูเธออันนี้ก็คือจักรยานก่อนนะฮะแล้วตามว่าไส้หนานไส้หนานนะฮะของเช่นกับผีไส้ก็คือมันก็แข่งรถแบบนั้นนะฮะแล้วก็หนานเติมไปก็แปลว่าผู้ชายครับผม หมอนะฮะก็เป็นภาษาจีนก่อนนะฮะหมอโท เชอ ไส้ หนาน นี่ทำไมมันยาวจังวะ แล้วก็จะเอามาเนี่ยเป็นการขี่จักรยานที่แบบเด็กแว้น แล้วมันซ้อนกันหลายคนมากคุณผู้ชมฮะ มา12 คนมันไม่ขี่คอกันด้วย แล้วมันไม่ธรรมดาฮะ มันเล่นแบบผาดโผนฮะมันขับไปแป๊บๆเดี๋ยวมันก็มาล้มด้านหน้าครับ <laughs> แบบนี้นะฮะมอเตอร์เชอร์นะฮะไส้หนานั่นเองคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะฮะเมื่อสักครู่อย่างที่บอกไปครับมันมีการโชว์ลีลา52 คนอยู่ในนั้นตกลงว่ามันนึกว่ามันมาจากเสฉวนอะไรไงก็ไม่รู้ฮะไม่รู้มันอยู่จากคณะไหนเขาว่าโชว์ลีลาเนี่ยเขาเรียกว่าเฉียซื่อนะฮะ เสียนซื่อ โต๊ะโชว์ลีลา สุดยอดของเขานี่นะลีลา นี่นะฮะ และอย่างที่บอกไปครับมันขับมาได้แป๊บเดียวคุณผู้ชมฮะมันก็ล้มข้างหน้าเจ็บตัวไปตามๆกันครับคำว่าเจ็บตัวนี่นะคำว่าหัวฉีซาง หัวนะฮะเสียงสี่ลงเวลาลงหนักๆแล้วหัว ฉี ซาง หัวฉีซางนะฮะ นี่แปลว่าทางด้านของเจ็บตัวเจ็บตัว แม่จะไม่เจ็บได้ไงคุณผู้ชมฮะเล่นซ้อนกัน12คนนะฮะแล้วก็บริเวณถนนด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะฮะเวลาใครที่คิดแผงอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะคิดได้แต่อย่าไปทำตามแบบนี้แล้วกันนะฮะเอาละฮะพักก่อนตรงนี้สักครู่เดียวครับเพราะว่าเบรกหน้าเบรกสุดท้ายของเรานะฮะยังเหลืออีก2คลิปด้วยกันนะฮะคุณอย่าเพิ่งไปไหนสักครู่เดียวครับ